ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ บ้านที่เชียงใหม่หมากปริญสร้างให้พ่อแม่ ขึ้นชื่อว่าเป็นพระเอกดังแนวหน้าของวงการที่มาพร้อมกับความหล่อเก่งและกตัญญูสำหรับหมากปริญ พระเอกว่าที่เจ้าบ่าวของวงการและตอนนี้ถ้าใครได้ติดตามความเคลื่อนไหวของหนุ่มหมาก จะเห็นว่าเขานั้นได้โพสต์บ้านหลังใหม่ที่สร้างให้กับพ่อแม่ได้อยู่สุขสบาย และวันนี้เราจะได้นำภาพบ้านหลังใหม่ติดกับริมน้ำของหนุ่มหมากมาฝากกันด้วยค่ะสำหรับบ้านหลังใหม่ของหมากปริญที่ตั้งใจสร้างให้กับครอบครัวในจังหวัดเชียงใหม่ เรียกได้ว่าสร้างมาเป็นเวลานาน ปัจจุบันก็ได้เข้าอยู่กันเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศอยู่ใกล้ธรรมชาติเป็นบ้านทรงโมเดิร์นแบบล้านนา นอกจากนี้ข้างบ้านยังมีอยู่ติดริมแม่น้ำที่สามารถนั่งพักผ่อนได้อีกด้วย บ้านของหมากปริญที่สร้างให้กับครอบครัวในจังหวัดเชียงใหม่ เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยบ้านหลังนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะอยู่ ส่วนหมากกับพี่สาวก็จะสลับกันมาบ้าง โดยมาทีหนึ่งหมากก็จะอยู่ประมาณสามวัน ในช่วงเทศกาลวันเกิดก็จะมานั่งกินสังสรรค์กันบริเวณนอกบ้าน ซึ่งคุณแม่ก็จะชอบร้องเพลงก็เลยมีห้องคาราโอเกะ แล้วก็ซื้อชุดคาราโอเกะให้เป็นของขวัญวันเกิด ห้องของพี่สาวกับห้องเบเกอรี่คุณแม่ก็จะมองเห็นวิวริมแม่น้ำ ซึ่งเป็นมุมที่หมากชอบมานั่งเล่น โดยหมากเล่าว่าพ่อกับแม่ชอบน้ำ ซึ่งมีบ้านติดริมน้ำมาตั้งแต่หลังเก่าแล้ว โดยห้องนอนของหมากก็จะอยู่บนชั้นสองของห้องเบเกอรี่ จะมีระเบียงไว้ตอนเช้าๆก็จะมายืนแปรงฟันตรงนี้ ซึ่งเป็นห้องที่มองเห็นแม่น้ำและก็พระอาทิตย์เวลาตกดิน เรียกได้ว่าบ้านของหมากปริญหลังนี้ที่ตั้งใจสร้างให้พ่อแม่ในเชียงใหม่เป็นบ้านที่สวยงามบรรยากาศดี อยู่ติดริมแม่น้ำ ตัวบ้านตกแต่งสไตล์โมเดิร์นแบบล้านนา การตกแต่งบ้านทำให้รู้สึกเหมือนกับอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก เก้า ห้า อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใด รอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ